Cristiano Ronaldo. He's there to receive it. Zico! Zico! Zico, who has made his impact already. He's through the middle. Now it's Kante. Has a hit! Cristiano Ronaldo. Zico!
สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมารีวิวนักเตะคนนี้ครับซิโก้ overall อยู่ที่ เก้าสิบหก ครับ ตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ มาใน ทีมชาติบราซิลนะฮะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อายุ ยี่สิบเก้า ปี ถนัดเท้าขวาครับ level up จนตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ นะฮะ มาดูค่าพลังกันบ้างครับ เอาไว้ใน แปดสิบเก้า ball control เก้าสิบหก dribbling เก้าสิบหก ครองบอลด้วยความเร็วต่ำ เก้าสิบห้า จ่ายบอลสั้น เก้าสิบสาม บอลยาว แปดสิบหก ครับ จบสกอร์ แปดสิบเก้า ลูกโหม่ง แปดสิบเอ็ด ตั้งเตะ เก้าสิบหก ครับ ปั่นสาย เก้าสิบ สปีด แปดสิบสี่ สปีดต้น แปดสิบเก้า พลังในการยิง แปดสิบหก ครับ พลังในการกระโดด เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบเจ็ด balance เก้าสิบห้า แล้วก็ stamina อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ครับ เป็นผู้เล่นที่สามารถจะยิงได้ทั้งสองเท้านะฮะ ฟอร์มอยู่ที่ เจ็ด ครับ มาดูสกิลที่ให้กันมาบ้างครับ มีสับขาลอก ซัมบอโล chip shot control ครับ dribbling shot จบสกอร์ท่ายาก first time shot one touch pass จ่ายบอลทะลุช่องครับ แล้วก็ outside curler แล้วก็สกิลการเป็นกัปตันทีมครับ มาด้วยสไตล์การเล่นแบบ classic number สิบ ครับ เป็นไงฮะ มาดูกันเลยฮะ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นครับ ขอชมจังหวะนี้ก่อนครับ โอ้โห จังหวะซัดด้วยเท้าขวาไกลๆแบบนี้ครับ ติดสกิล dribbling shot ด้วยฮะ ดูฮะ ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งฮะ นี่ครับ จับ จับบอลได้ครับ แล้วกระชากนิดนึงแล้วยิงติด dribbling shot ครับ บอลพุ่งลงอย่างสวยครับ เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ผมคิดว่าสกิลยิงไม่ได้เยอะครับ แต่ว่ายิงได้ดีมากๆครับ ดูอีกจังหวะหนึ่งครับ ยิง โอ้โห ลูกคล้ายๆจังหวะเดิมเลยฮะ เอียงตัวแล้วยิงด้วยเท้าขวาเต็มข้อแบบนี้ครับ โอ้โห ซิโก้ยิงอย่างสวยฮะ โอ้โห ขอชมอีกสักจังหวะเถอะฮะ ลูกสวยๆจริงๆครับ ให้เพื่อนๆมาดูกันครับ จังหวะแบบว่าพลิกบอลแล้วใส่ด้วยเท้าขวาครับ ดูครับ จังหวะนี้ฮะ เรียกบอลจากลูกทุ่มมาฮะ แล้วพลิกยิงด้วยเท้าขวา โอ้โห ประตูหมดสิทธิ์เซฟเลยฮะ ลูกแบบนี้ สุดยอดครับ เอาฮะ มาด้วยสไตล์การเล่นแบบ classic number สิบ ครับ เป็นคล้ายๆกับสไตล์การเล่นแบบ Creative Playmaker ครับ เป็นตัวจ่ายบอลที่ดีครับ แล้วก็เป็นตัวที่จบสกอร์เองก็ทำได้นะ จ่ายบอลก็ดีครับ จบสกอร์เองก็ได้ ดูจังหวะนี้ฮะ จ่ายทะลุช่องให้เอ็มบัปเป้แหมแต่ลูก chip shot control ของเอ็มบัปเป้แหมไม่ได้ผลครับ ดูครับ จังหวะยิงเองก็ทำได้ดีครับ ผมชอบมากเลยนะ ไม่เคยเล่นครับ มาเล่นครั้งแรกก็เข้ามือสุดๆครับ เพื่อนๆ คนไหนเปิดได้ก็ลองเอามาเล่นกันดูครับ overall ตั้ง เก้าสิบหก ครับ แล้วก็เลียงบอลแล้วก็ไปกับบอลเนี่ย โอ้โหทำได้ดีมากๆครับ สกิลการครองบอลก็ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็สกิลช่วยในการยิงก็มีครับ แต่ว่ามันไม่ได้มี skill ยิงไกลหรือว่า skill การปั่นไซส์อะไรนะฮะ มีแต่ dipping shot ที่เด็ดๆเลยนะ ที่ผมใช้ก็คือส่วนมากจะยิงแล้วติด dipping shot เนี่ยถือว่าโหดร้ายมากๆครับ ยิงแล้วบอลมันพุ่งแล้วก็มุดหนีมือผู้รักษาประตูเนี่ยรับยากมากๆครับ ต่อมาครับนักเตะคนนี้ผมรีวิวได้เร็วเพราะว่าเอามายืนแผนซีดานนะ แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ของซีดานนะฮะที่ว่าเป็นแผนยอดนิยมนะ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับ เอานักเตะคนนี้มายืน เอ เอ็ม เอฟ ครับ โอ้โห หมายถึงยืนก็ทำผลงานได้ดีเลยฮะ เข้าใจกับแผนแล้วก็เข้าใจกับโค้ชได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวดเดียวเลยนะ ถือว่าแผนนี้ทำได้ดีครับ แล้วก็โอ้โห ยิงดีอะไรขนาดนั้นครับ ค่าพลังการยิงหรือว่าค่าพลังการจบสกอร์ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่ายิงดีเหลือเกินครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะเป็นนักเตะตำนานหรือเปล่าครับ มี skill buff ช่วยฮะ นี่ฮะ จังหวะลองยิงไกลๆก็ทำได้นะ เหมือนมี skill ช่วยในการยิงเลยฮะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรเลยฮะ นี่ฮะ ลูกนี้ยิงปั่นไซก้อยครับ เอา side curler ก็ติดมาให้ครับ ดูครับ ยิงก็ใช้ปั่นไซก้อยก็ได้นะ โอ้โห สุดยอดครับ ยิงเข้าไปอย่างสวยครับลูกนี้ ต่อมามาดูด้านรูปร่างแล้วก็ค่าพลังกันบ้างครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ อายุในเกม ยี่สิบเก้า ปีนะฮะ ถนัดเท้าขวา แล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะ ความแข็งแกร่งไม่ใช่เป็นจุดเด่นของนักเตะคนนี้ครับ balance อยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ แล้วก็ stamina มีแค่ แปดสิบเอ็ด นะ พอจะวิ่งได้ทั้งเกมอยู่ครับ แต่ว่าช่วงช่วงท้ายเกมก็จะมีหมดกันบ้างนะครับ ต่อมาครับมาดูด้านเกมรุกกันบ้างครับ เกมรุกเนี่ยมีค่าพลังการเล่นเกมรุกอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ การจบสกอร์ก็ แปดสิบเก้า ครับ ลูกโหม่ง ลูกกลางอากาศเนี่ย แปดสิบเอ็ด แล้วก็พลังในการกระโดด เจ็ดสิบเก้า นะ ก็พอทำได้ครับ ส่วนลูกตั้งเตะ ลูกปั่นไซด์เนี่ย โอ้โห เป็นจุดเด่นนะ ลูกตั้งเตะอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับ ปั่นไซด์อยู่ที่ เก้าสิบ นะ ส่วนพลังในการยิงอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ แล้วก็ในด้านการครองบอลคงยังไม่ต้องพูดเยอะนะ ให้คลิปนี้มันอธิบายครับ เพราะว่าครองบอลแล้วก็จ่ายบอลเนี่ย โอ้โห ดูจังหวะจ่ายบอลลูกนี้ครับ world class สุดๆครับ ครองบอลเนี่ยทำได้ดีมากๆครับ แล้วก็การจ่ายบอลก็ดูดูจังหวะนี้ฮะ ดูจังหวะในเกมนี่ฮะ โยนให้โรนัลโดครับ แล้วลูกนี้โรนัลโดจับด้วยเท้าขวาครับ แล้วยิงด้วยเท้าซ้ายอย่างสวยครับ ดูครับโยนมาแล้วโรนัลโดจับขวาแล้วยิงด้วยซ้าย โอ้โห world class world class สุดๆครับลูกนี้ เยี่ยมยอดครับ จ่ายบอลเนี่ยโอ้โห ก็ทำได้ดีเช่นกันนะ ครองบอลจ่ายบอลทำได้ดีครับ ส่วนเรื่อง speed ครับ speed อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะ speed ต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ เอาไว้กระชากหนีแล้วก็ยิงแบบนี้โอ้โห ติด dipping shot ครับ แต่ประตูยังเซฟได้ครับ ดูครับ การพลิกบอล การไปกับบอลเนี่ยไหลลื่นสุดๆนะฮะ นี่ฮะก็เป็นจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของนักเตะคนนี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปสรุปท้ายคลิปนะฮะดูฮะลูกตั้งเตะก็ทำได้ดีนะ ลูกปั่นฟรีคิก ลูกตั้งเตะจากมุมธงอะไรเงี้ยทำได้ดีมากครับ นักเตะคนนี้ครับเก่งขนาดนี้ครับเพื่อนๆที่ยังไม่มีครับไปเปิดได้นะฮะใช้ จี พี เปิดครับมี จี พี เยอะๆเปิดไปเลยครับเปิดจนกว่าจะได้นักเตะคนนี้นะผมว่าคุ้มมากๆครับทำชิ่งแล้วก็จังหวะวันทูกับเพื่อนเนี่ยทำได้ดีมากๆครับเรียงบอลจ่ายบอลทำได้ดีหมดครับโอ้โหอย่างกับเดอะบรอยครับแต่ว่าในยุคคลาสสิกนะโอ้โหสุดยอดมากๆครับ ต่อมาครับมาดูด้าน skill ที่ให้กันมาบ้างครับมี skill การครองบอลเนี่ยมีสับขาหลอกแล้วก็มีซัมเบโลครับส่วน skill ช่วยในการยิงครับมี chip shot control dipping shot จบสกอร์ท้ายยากครับแล้วก็ outside curler แล้วก็จับบอลจังหวะแรกก็ให้มานะฮะ โอ้โหพูดพูดอยู่เห็นจังหวะนี้ต้องหยุดพูดนะฮะ ดูฮะจังหวะยิงสวยๆครับ ได้ ฟรีคิกแล้วให้นักเตะคนนี้ปั่นฟรีคิกก็ ไม่ผิดหวังครับดูครับระยะนี้แล้วปั่นนี่มือโอ้โหยังเฉียบครับยังเฉียบคมเหลือเกินนะครับนี่ฮะ แล้วก็นักเตะคนนี้ยังมี skill การเป็นกัปตันทีมนะครับ ครบเครื่องเลยฮะสำหรับนักเตะคนนี้ครับเป็นนักเตะบราซิลที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะเพื่อนๆชอบก็นำนักเตะคนนี้มาเล่นได้ครับดูครับดูการครองบอลเสียบอลยากมากๆครับแล้วจะเรียกฟาวก็ไม่ฟาวครับไม่ยอมฟาวใช่ไหมยิงด้วยซ้ายเลยฮะยิงด้วยเท้าซ้ายเท้าขวาทำได้หมดนะครับ นี่ฮะเป็นนักเตะที่ คุณภาพมากๆอีกหนึ่งคนนะฮะ ต่อมาครับจะมาสรุปข้อดีข้อเสียให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับ ซิโก้นักเตะคนนี้ครับทีมชาติบราซิลครับดูครับโอ้โหต้องชื่นชมเลยนะฮะเป็นผู้เล่นที่มีค่าพลัง overall เนี่ยค่อนข้างสูงครับแล้วก็ ค่าพลังเนี่ย ผมว่าสมควรกับนักเตะคนนี้มากๆครับเก่งมากๆเลยนะ เก่งบางทีผมคิดว่าเก่งกว่าค่าพลังอีกนะถ้าไปเทียบกับนักเตะคนอื่นในตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยโอ้โห เก่งมากๆครับไม่เชื่อลองไปใช้กันดูได้ครับข้อดีเนี่ยคือครองบอลดีครับยิงดีครับยิงด้วยเท้าซ้ายเท้าขวาทำได้หมดครับจ่ายบอลก็ทำได้ดีด้วยครับ นี่นะฮะ skill ก็เยอะครับ skill ครบสิบเต็มสิบเลยนะนักเตะคนนี้ครับ จังหวะยิงก็ทำได้ดีด้วยฮะดูฮะหลายๆจังหวะเนี่ยไม่รู้จะชื่นชมยังไงฮะเก่งมากๆครับแล้วก็ ข้อเสียเนี่ยมีแค่เรื่อง stamina ครับผมว่าน้อยไปหน่อยครับแล้วก็ ปกติครับนักเตะรูปร่างเล็กความแข็งแกร่งแล้วก็ลูกกลางอากาศเนี่ยไม่ใช่จุดเด่นของนักเตะคนนี้ครับ จุดเด่นแล้วก็วิธีการใช้นักเตะคนนี้ก็จังหวะอาศัยจังหวะเลียงอาศัยจังหวะหลอกอาศัยจังหวะหลบคู่ต่อสู้แล้วยิงด้วยเท้าที่ข้างถนัดแบบนี้ครับ แต่เข้าซ้ายก็ยิงได้ดีเช่นกันนะฮะไม่ต้องกังวลครับว่าจะเข้าซ้ายแล้วยิงยากครับเข้าซ้ายก็ยิงได้ครับ ถือว่าเป็นนักเตะตำนานตัวท็อปๆของเกมนี้เลยนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆชอบครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผมคงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วฮะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
So, so
สวัสดีครับ
That's always a great sight when you're on a football pitch. Nimble footed, showed great balance and a really cool head to finish. And that kind of dribbling is really smart. Snaffles his third, and that earns him the match ball. This is one of the best performances I've seen in a while. He's practically taken on this team single-handedly, and they don't know how to stop him.